ขอบคุณคุณอรณิตค่ะ
ชุมชนหาดสูงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับได้ยื่นเรื่องขอให้สำนักงานโฉนดชุมชนสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณารับรองพื้นที่โฉนดชุมชนซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการแต่จากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ผ่านมานะครับทำให้พวกเขากังวลถึงความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำมาหากินติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังครับ
ชุมชนหาดสูง อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง มีการทำสวนสมรมมานานจนเป็นวิถีปกติ โดยปลูกยางพาราผสมผสานกับพืชผักผลไม้ ซึ่งช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเป็นฤดูผลไม้ แต่ชาวบ้านไม่สามารถนำผลผลิตไปขายได้ เนื่องจากสะพานทางเข้าออกหมู่บ้านถูกรื้อถอนไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แม้ชาวบ้านจะร่วมกันซ่อมแซม แต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักมากๆได้ จะมีก็แต่ยางพาราเท่านั้นที่นำออกไปขายได้เพราะน้ำหนักไม่มาก ปัญหานี้สืบเนื่องมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยงานรัฐประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าทับซ้อนพื้นที่ชุมชน และกล่าวหาว่าชาวบ้านเป็นผู้ทำลายป่า ทั้งที่ชาวบ้านมีหลักฐานการก่อตั้งหมู่บ้าน นั่นก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่เคียงคู่กับชุมชนมานานนับร้อยปี
มีมีไล่ต้น มีจำพวกต้น เนียงตึงเรียงนุ่น ตึงลูกปลาง มีจำดา มีเปล่า ติดลงเรืออยู่เด็กก็ไม่ได้ว่ารุนตาปลมยวน คนปีพศสองพันห้าร้อยแล้ว เพราะมันเป็นเนียงต้นใหญ่มากแล้วตอนนี้ กายังให้ลูกอยู่
นอกจากการทำสวนผสมผสาน ชาวบ้านหาดสูงได้ร่วมกันจัดทำโฉนดชุมชนขึ้น บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ พวกเรามีกติการ่วมกันในการดูแลทรัพยากรป่าไม้และสายน้ำ อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมการบวชป่าบริเวณทางเข้าหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง ถือเป็นกุศโลบายที่จะจัดการกับความรู้สึกของคนทั้งในและนอกชุมชนที่จะเข้ามาตัดไม้ในบ้านของเรา
รวมกันบวชป่าแล้วจากแต่เส้นตั้งบ้านก็ลักไซนี่เนี่ยคือหาดสูงประมาณเจ็ดกิโลซึ่งเรารวมบวชป่าเนี่ยที่ป่าเรื่องเรื่องติดอยู่ที่ตามต้นไม้นี่นะประมาณสองร้อยว่าต้นที่ว่าชาวบ้านรวมกันบวชป่าตั้งแต่ปีเซสามจนถึงปัจจุบัน
ก็เสียความรู้สึกแล้วก็ลูกก็เสียอนาคตกันว่าลูกต้องคนถึงกับลูกเมียได้ก็ คงจะอดไปตามๆกันแล้วควักงานของรัฐว่า ช่วย ช่วยปกป้องผู้ที่ดูแลป่าเนี่ยไม่ใช่ว่าชาวบ้านหน้าทุ่งเป็น คนที่ว่าทำลายป่าเนี่ย
ชุมชนหาดสูงได้ยื่นเรื่องขอให้สำนักงานโฉนดชุมชนสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณารับรองพื้นที่โฉนดชุมชน ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการ อย่างไรก็ตามปัญหาความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานรัฐยังไม่คลี่คลาย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ป่าไม้แจ้งว่ามีคำสั่งจากเบื้องบนให้เข้าหรือถอนสวนยางพาราในพื้นที่โฉนดชุมชนบ้านหาดสูงทั้งหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านวิตกกังวลกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขา นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง รายงาน